ซ่อมเครื่องซักผ้าTOSHIBAกันนะครับ อันนี้เป็นรุ่น 16 กิโลนะครับ นะครับTOSHIBAครับ รุ่น 16 กิโลนะครับ AW-DUG1700WT นะครับ อาการขึ้น E22 นะครับ เนี่ยครับ เครื่องจะไม่ทำงานเลยนะครับ พอเราเปิดเครื่องนะ พอสักพักหนึ่งมันจะขึ้น E22 ดังปิ๊บปิ๊บปิ๊บเลยนะครับ เนี่ยครับ มันจะดังแบบนี้แหละ เครื่องจะไม่สามารถทำงานได้นะครับ E22 มาดูวิธีแก้ไขนะครับ เนี่ยครับ ให้มาสังเกตนะครับ ด้านขวามือนะครับของเครื่องนะ มันจะมีเดือยอยู่นะครับ มันจะมีสวิตช์ safety อยู่นะครับเนี่ยให้มาดันสวิตช์ safety ดูก่อนนะครับนี่ครับ มันจะมีก้านสีขาวๆเนาะอยู่ในเครื่องนะครับ ด้านขวามือนะ ให้มาดันดูก่อนว่ามันเด้งเข้าเด้งออกได้ไหม ถ้ามันเด้งเข้าเด้งออกได้นะครับ ก็ให้มาเปิดฝาด้านหลังออกนะครับ แสดงว่าสวิตช์มีปัญหานะครับนี่ครับ บางทีผมให้กดดูมันเด้งเข้าเด้งออกได้ เพราะว่าบางทีมันจะหลุดนะครับ ถ้ามันหลุดมันก็จะมีปัญหาเหมือนกันนะครับ เนี่ยให้มาขันน็อตออกนะครับสองตัว พอขันน็อตออกมาแล้วก็ดึงตัวครอบขึ้นมาได้เลยครับ พอดึงตัวครอบขึ้นมาแล้วนะครับ ให้มาให้สังเกตนะครับเนี่ยครับ สวิตช์มันจะอยู่ตรงนี้นะครับมันจะมีเดือยตัวที่ก้านสวิตช์ที่ผมดันเมื่อกี้นะครับ มันจะเด้งเข้าเด้งออกได้นะ บางทีสวิตช์ตัวนี้มันหลุดก็ได้นะครับ ถ้ามันหลุดมันก็ขึ้น E22 เหมือนกันนะ เนี่ยมันจะโผล่เข้ามาด้านในนะครับ มันจะเช็คถังเหวี่ยงนะครับ พอถังไปโดนแล้วมันก็จะ error E22 เหมือนกันนะ แต่ตัวนี้ถังไม่เหวี่ยงนะครับ แสดงว่าสวิตช์มันมีปัญหานะครับ เพราะสปริงมันเด้งเข้าเด้งออกได้ มันกดทับสวิตช์ได้นะครับ ก็ให้ดึงสวิตช์ตัวนี้ออกมาดูนะครับ เนี่ยเขาเรียกว่าสวิตช์ safety นะครับเนี่ยครับดึงออกมาเนี่ยครับมันก็จะเป็นขี้เกลือเนาะพอเป็นขี้เกลือเสร็จแล้วเนี่ย ตัวสวิตช์มันจะไม่เป็นสปริงนะครับ มันจะดัดลงมานิดหน่อย พอเรากดแล้วมันจะไม่สัมผัสกันเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ามันเป็นออกไซด์แล้วเป็นขี้เกลือ หน้า contact สวิตช์อ่ะมันไม่ถึงกัน พอไม่ถึงกันแล้ว มันก็จะมีปัญหานะครับ ปกติแล้วสวิตช์ตัวเนี้ยมันจะติดกันตลอดเวลานะครับ ในขณะที่ก้านสวิตช์มันกดทับอยู่นะครับ เราก็มาทำความสะอาดนะทำความสะอาดมันก่อนขูดออกไซด์ออกนะครับ พอขูดออกไซด์ออกแล้วก็ขัดหน้า contact มันนิดนึง พอใช้ไปนานๆไปมันล้านะครับเคาะออกนิดนึง นี่ครับสปริง สวิตช์มันล้าด้วยนะครับ พอมันล้าเสร็จเวลาเราก้านขาวๆมันกดลงมันกดไม่ค่อยสนิทเท่าไหร่นะครับ มันไม่แตะกันเนาะ พอมันไม่แตะกันนะครับ เราก็ใช้วิธีดัดขึ้นเนาะ เนี่ย เอาคีมดัดขึ้น ให้มันตรงนิดนึงนะครับ พอเรากดดูนะครับ มันก็จะแตะกันแบบนี้แหละ เนี่ย พอก้านสวิตช์สีขาวมันกดทับลงมาแล้วครับ สวิตช์ก็จะแตะกันก็โอเคนะครับ พอทำความสะอาดเสร็จแล้วนะครับ ดัดสวิตช์เสร็จแล้วก็ ดันเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ ดันเข้าไปมันก็จะมีตัวล็อกอยู่ นะครับล็อกเรียบร้อยนะครับ เราก็มากดสวิตช์ตัวนี้ดูนะครับ ว่ามันกดปุ่มสีขาวๆได้ไหมเสร็จแล้ว ลองเปิดเครื่องดูนะครับ นี่เครื่องทำงานได้ปกตินะครับชั่งน้ำหนักได้นะครับ ถ้าชั่งน้ำหนักได้แสดงว่าโอเคนะครับ นี่น้ำไหลเข้าแล้ว เครื่องใช้ได้นะครับ เนี่ยสวิตช์ก็ล็อกเรียบร้อย เวลาขึ้นเรียบร้อยนะครับ น้ำก็เข้า ก็ลองแก้ปัญหาดูนะครับ แบบง่ายๆเนาะ เดี๋ยวผมจะลอง test ดูนะครับ พอกดสวิตช์ตัวนี้จากออกไปนะครับ มันก็จะหยุดทำงานเนาะ เนี่ยมันก็จะขึ้น error E22 นะครับ เนี่ยผมลอง test ดูนะ หลังจากให้มันทำงานพอปล่อยก้านปุ๊บ สวิตช์แตะกันนะครับ เครื่องก็ทำงานต่อ ก็ลองทำกันดูนะครับ แบบง่ายๆนะครับ แก้ไขปัญหาเบื้องต้นนะครับ